สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับมอส BT Perfect Car นะครับผมและวันนี้นะครับผมอยู่กับรถคันนี้เลยครับผม Toyota Prius นะครับปี สองพันสิบสอง รุ่น Top Option นะครับผมคันนี้ได้ออปชันมาค่อนข้างเยอะเลยรายละเอียดตัวรถจะเป็นอย่างไรติดตามชมกันได้เลยครับผมเอาละครับเดี๋ยวเรามาเริ่มในส่วนของด้านหน้ากันรายละเอียดของตัวรถคันนี้นะครับสีเดิมโรงงานเป็นสีขาวตามนี้เลยนะครับผมสีตอนนี้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้งานมากๆเลยนะครับไฟหน้าต่างๆไฟตัดหมอกต่างๆเนี่ยด้วยสไตล์ของรถ Prius นะครับเป็นรถไฮบริดนะครับผมใครที่อยากเริ่มต้นใช้รถไฟฟ้าผมแนะนำว่าเริ่มต้นจากรถไฮบริดก่อนได้เลยนะครับเราจะได้เรียนรู้ระบบการทำงานไปแล้วก็อีกอย่างเพื่อความมั่นใจเวลาเดินทางต่างจังหวัดนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในห้องเครื่องกันเลยนะครับคันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นรถ ที่ได้รับการอัปเกรดหรือเปลี่ยนแบตเตอรี่มาเรียบร้อยแล้วเมื่อปี สองพันยี่สิบ นี่เองนะครับซอฟต์แวร์ได้มีการอัปเดตมาแล้วนะครับนอกนั้นเนี่ยก็เดิมๆเลยบอดี้ตัวถังทุกอย่างเดิมโรงงานหมดเจ้าของลำดับเดียวนะครับผมคันนี้ดูได้เลยนะครับผมสีทุกอย่างนี้สมบูรณ์พร้อมใช้งานมากๆเลยนะครับนี่เครื่องยนต์ก็จะเป็น Hybrid Synergy Drive นะครับผมนี่ รถ Prius นะครับผมเป็นรถที่น่าใช้งานมากๆเลยนะครับเพราะว่าด้วยระบบของเขาเนี่ยจะเป็นระบบแบบไฮบริดนอกจากมีทั้งเครื่องยนต์แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันแปดร้อย ซีซีนะครับแล้วก็จะเป็นระบบไฮบริดนะครับเดินทางต่างจังหวัดก็ได้ไม่ใช่รถปลั๊กอินนะครับไม่ต้องมาเสียเวลาเสียบเป็นการเริ่มต้นที่จะใช้รถไฟฟ้าได้ค่อนข้างดีเลยอ่ามาดูตรงนี้นะครับผม ถ้าจะเล่น Prius นะครับให้สังเกตตรงนี้นะครับ นี่ตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้ได้มีการอัปเดตมาแล้วนะครับจะมีสติกเกอร์ Toyota อยู่สองจุดเลยนะครับผมนี่มั่นใจได้เลยเดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดส่วนอื่นๆกันตามมอดมาได้เลยครับ สำหรับรถคันนี้นะครับก็จะได้มีการติดตั้งเพิ่มเติมเข้ามานั่นก็คือล้อนะครับตัวนี้จะเป็นล้อลาย ที อาร์ ดี นะครับแต่ตัวนี้คันนี้เป็นรุ่น Top Option นั่นเองในส่วนของ Top Option เนี่ยก็จะมีในเรื่องของ Sunroof นะครับที่จะได้เพิ่มเข้ามาแต่เรามาดูรายละเอียดก่อนลำโพงก็จะเป็นลำโพงของ เจ บี แอล นะครับภายในก็จะเป็นเหมือน Prius รุ่นอื่นๆเลยแต่มันก็จะได้ในเรื่องของออปชันที่เข้ามาตามชื่อเลยนะครับเป็น Top Option นะครับผมคอนโซลด้านหน้าทุกอย่างเดิมโรงงานไม่มีแตกหักไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะครับเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองดูสภาพเบาะสภาพภายในนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้สวยมากๆมีสลูฟมีโซลาร์เซลล์นะครับนี่ตรงนี้ จะรับลมก็ได้จะเปิดเอาบรรยากาศก็ได้แล้วก็จะชาร์จแบตเตอรี่ตรงนี้ก็ได้นะครับหรือจะเปิดแอร์ผ่านรีโมทก็ทำได้เช่นกันนะครับเพราะตัวนี้เป็นตัวท็อปแล้วนะครับนี่ระบายอากาศระบายความร้อนรอระหว่างที่เรา จอดรถตากแดดก่อนจะขึ้นรถสามารถเปิดแอร์ไล่อากาศก่อนได้เลยนะครับ ทำได้เช่นกัน ราคาคันนี้ก็บอกเลยว่าเรามากๆเลยนะครับ ในราคาสนนอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีนะครับ จัดให้ไปเลยครับผมฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ แปดพัน บาทเท่านั้นเอง ผ่อน แปดพัน บาทนะครับ ถ้าท่านมีเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน อยากได้รถคันแรกหรือ มีรับสลิปนะครับ ทักหาผมได้เลยผมจัดการให้ได้แน่นอนครับผม อ่า เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของฝาท้ายกัน นี่ รายละเอียดของรถคันนี้ทุกอย่างอยู่ครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นม่านบังสัมภาระนะครับผมตะข่ายก็มีให้ด้วยนะครับผมแบ็คไลท์ต่างๆ ทุกอย่างเดิมโรงงานเม็ดอาร์คมาร์ค คิว ซี ทุกอย่างอยู่ครบนะครับ คันนี้ไม่มีการตัดต่อตัวถังหรือดัดแปลงสภาพใดๆทั้งสิ้นนะครับเดี๋ยวเรามาดู อ่ะ นี่เลยนะครับตัวล็อก นี่ก็จะอยู่ด้านล่างอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่คันนี้การันตีให้เลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อตัวถังแน่นอนครับผม อ่าเป็นยังไงกันบ้างครับกับรถ Toyota Prius นะครับ หนึ่งจุดแปด Hybrid ปี สองพันสิบสอง นะครับ ราคาอ่ารุ่นย่อยเนี่ยเป็นรุ่น Top Option นะครับ สิ่งที่ได้มาเลยก็คือ หนึ่ง นะครับผมโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของอ่าซันรูฟนะครับ แล้วก็รายละเอียดภายในต่างๆอ่าอีกอย่างนะครับผมอย่างที่ผมบอกไปว่าการสตาร์ทหรือการปรับอากาศระหว่างที่รอขึ้นรถเนี่ยอันนี้สามารถทำได้ผ่านรีโมทเลย โดยการล็อกรถนะครับผมแล้วก็กดค้างไว้นะครับนี่ แอร์จะทำงานเป็นการไล่ระบบต่างๆนะครับ รอเวลาจอดกินกาแฟอย่างเงี้ยจอดรถตากแดดเราอยากขึ้นไปเย็นฉ่ำกดตัวนี้ได้เลยนะครับ การสั่งการตรงนี้มันจะเปิดแอร์ขึ้นไปก็สตาร์ทแล้วก็ขับรถขี่ได้เลยนะครับ สะดวกมากๆเลย อย่างที่บอกนะครับ ราคานะครับของคันนี้สนนราคาอยู่ที่ สามแสน สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ แปดพัน บาทนะครับ รายได้หมื่น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปสามารถออกรถได้แบบไม่ต้องใช้คนค้ำเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นอาชีพอิสระก็ออกได้ครับ รายละเอียดนะครับ ถ้าสนใจโทรหาผมได้เลย ศูนย์ หก ห้า สี่ เก้า หก สอง เก้า สาม เก้า สำหรับวันนี้ผมมอสและ BT Perfect Car ต้องขอขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้โอกาสหน้าผมมีรถอะไรเข้ามานำเสนอเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ